สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีម៉ែឪបងប្អូនគ្រប់គ្រប់គ្នា สวัสดีพี่น้องต่างๆ วันนี้เรามาตัดช่วงล่างนะครับ จะแก้ช่วงล่างที่ใส่โรลเลอร์ใหม่นะครับ โรลเลอร์ข้างบนสองตัว มันให้โล่งๆหน่อยนะครับ มันดูแคบดูรกนะครับ เวลาขี้ดินเข้าไปมันเอาออกยาก สนิมจะขึ้น ตอนนี้ตัดออกแล้วจะขึ้นขาใหม่นะครับ ขึ้นขารับโรลเลอร์ด้านบนสองข้างเลยครับ ข้างละสองตัว วันนี้อยู่กับช่างเจริญ
ตัวละสองข้าง
วันนี้มาครบนะครับ อยู่กับช่างเจริญ ช่างใหญ่ แล้วก็ช่างน้อยแต่ตัวไม่น้อย ตอนนี้กำลังเชื่อมลวดแอลอยู่ กระบอกหวานเจี๊ยบเลย เชื่อมนิ่มๆ
เป๊ะเวอร์
เป๊ะเวอร์ รอยเชื่อมเนี่ยเหมือนกับรอยเชื่อมนี่เกล็ดปลาไหลนะครับ <laughs> รอยเชื่อมนี่เกล็ดปลาไหล เดี๋ยวจะให้ชมรอยเชื่อมกันนะครับ
เจียครับ เจีย
เชื่อมแบบไม่ต้องเจียนะครับ เชื่อม มือหนึ่งจากชลบุรีนะครับ ส่งตัวมางานนี้โดยเฉพาะ วันนี้ก็ฟ้าฝนน่าจะหมดแล้วมั้ง ดูทรง เมื่อเช้ามาเป๊ะๆหน่อยหนึ่ง อันนี้ก็รู้สึกแดดมันจะมานะครับ บรรยากาศเริ่มมีแดดร่มลมตกนิดนึง นาช่างเจริญก็ไถดะเสร็จแล้วนะครับ รอหว่านอย่างเดียว นะ เราเชื่อมใจตันไต้พอ ตอนนี้ก็เชื่อมแปะเชื่อมอันนู้นเลย ช่วยกันหน่อย ดูฝีมือการตัดนะครับ ของช่างเจริญ យកខាងនេះសិន នេះខាងនេះសិន យក
ស្មើคานនោះនេះ
ស្មើអាคานនោះ យកខាងនេះសិនបាន ហ៎ ฮะ ดูหมูនោះ
នោះនំខាកែងនោះ។
ช่วยกันหน่อย โอ้ โต๊ะใจหมดเลย ตรอกตันตะบัน เดี๋ยวมาดูรอยเชื่อม เกล็ดปลาไหลของช่างคมหน่อยครับ นี่ นี่ เป็นไง ดูกันชัดๆ นี่ รอยเชื่อมมือหนึ่งจากชลบุรี ธรรมดาที่ไหน เชื่อมเก็บงานนะครับ เก็บงาน รอยที่แต้มไว้ เชื่อมเก็บงานให้มันแน่น แล้วก็รอทำสีนะครับ แล้วก็รอยบิ้วใหม่ช่วงล่างนะครับ ตรงไหนที่มันร้าว ก็จะเก็บงานใหม่นะครับผม นี่ก็ช่างเจริญตัดด้านล่างออก ด้านซ้าย ตรงนี้นะ ด้านขวาของตัวรถนะครับ ด้านซ้ายยังนะครับ ด้านซ้ายยังอยู่ เดี๋ยวจะคอยเลาะให้มันโล่งครับ แล้วก็จะขึ้นขารองรับโรลเลอร์ใหม่นะครับ คือเสมอเนี่ย ลูกตาเสมอข้างใน
โอเคแม่งสมองไอ้หมดมาเลย
นะ
โอเคแม่งสมองไอ้หมด
มีจมูก
ไม่ถึงจมูก
ไม่ขนจมูกหมดแล้ว
ตายตาย มาล้อบลึงบลึง
ตัดให้มันโล่งเลยนะครับให้มันโล่งเวลา ทำความสะอาดง่ายดินจะได้ไม่กันไว้นะครับ นี่จะขึ้นขารับโรลเลอร์ใหม่นะครับ วันนี้ช่างมาครบทีม นะ เอาอะไร ตัว ล้อนำนะครับว่าจะเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่นะครับ ให้มันใหญ่กว่าเดิมประมาณ สักนิ้วถึง2 นิ้วนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่ามันตัวไหนจะเหมาะกว่า ตัวนี้ตัวล้อนำตัวเดิมมันจะอยู่ที่ประมาณ ล้อนำตัวเดิม
จะมาโทษหน่อยเรื่องมุนก่อน
อยู่ประมาณ15 นิ้วนะครับเล็กเกินนะครับจะเปลี่ยนมันเป็น16กับ17เนี่ยครับเดี๋ยวลองดูก่อน ว่าเข้าร่องมาแล้วมัน
อันนี้ไม่ได้สบายแล้ว
พอดีกับ
แต่เราเชื่อไม่ได้สบายแล้ว
โซ่กับโรลเลอร์นะครับให้มันพอดีกัน
ไม่ใช่ก็เราเชื่อ
เจ้าเนาะก็เลยแค่นี้เนาะ
เบอร์เวียเราตู้ช่างก็ตุ๊กเจียเจียปาดโยลูกมูทมเจียปาดไต้บานวะ
7 นิ้วนะตืดตืดไม่ถ้าเลาะออกบางๆ7 นิ้วเดินรอบเดียวก็โล่งแล้ว แหลม
บอตราไอ้นทมปาดใจแต่เบอร์เวียเราตุยตุยให้มวยเต้ เอาลูกหมูใหญ่วิ่ง เจียเห็นเจียใหญ่ โล่งดีครับ ตัดออกแล้วโล่งเลย
แต่ยังnó căng bị
บานตราอนากระหล่อใจแต่บานาเวียเสดงเฮ้ยจำเจียอยู่ปาดดูโอเคแล้ว เพราะไอ้ตรงนั้นมันไม่ได้ใส่อะไรอยู่แล้วไอ้ตรงกลาง
ทำความสวยงามเฉย
เอาความสวยงาม เราเน้นความแข็งแรงและก็สวยงามนะครับ กระทัดรัด เนี่ยครับเมื่อเช้าก็ถอดล้อนำออกมาแล้วครับ ล้อนำออกมาแล้ว เปลี่ยนล้อนำใหม่ เช็คช่วงล่างให้มันสมบูรณ์ครับแล้วจะขัดทำสีใหม่ครับ ก่อนที่จะ ทำช่วงบนต่อนะครับ ก็ฝาก กดติดตามกด Subscribe นะครับ ไว้ให้ช่องด้วยนะครับ ติดตามได้ทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจ เซราะกราวอินดี้นะครับผม
ที่ไหนทา แต่นี่ทากัดเช็ดได้อ่อยเนี่ย มาดูเรียนนี่ไหม ไม่เนี่ย
ไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวรอดูเราขึ้นในนั้นก่อนถ้ามันเกะกะเราค่อยตัดออกทีหลังได้
มันไม่งาม
ตัดออกก่อนเดี๋ยวมันเหมือนในตัวเราตัดไอ้นั่นเดี๋ยวมันจะงานเข้าทีหลัง เราตัดมันตัดทีหลังได้นั่นมันบางเดียวเอง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พามาชมตัด ช่วงล่างแต่งช่วงล่างนะครับ ก็เดี๋ยว คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้า มาตามต่อนะครับว่า เราจะทำอะไรต่อนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับผม